Somebody said to me, nigga, why you babysitting? Only two or three shots. I'ma show you how to turn it up a notch.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย ตาฉันแล้ว double สิบ ตาฉันแล้ว สิบ double สอง ว่าไงนะ สี่ เริ่มแล้วเริ่มค่ะ ตาฉันแล้ว สาม เริ่มท่านะเอาน้ำช่องที่สอง ว้าวชนะแล้วเอาน้ำช่องที่สอง แพ้แล้ว ห้า Double สอง ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค แปด ใช้การป้องกันไหม ใช้การป้องกัน Double สิบ Double สอง ตาฉันแล้ว Double สิบ ไม่นะ ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่ ตาฉันแล้ว Double สิบ ไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว เก้า Double สิบสอง Double สิบสอง ตาฉันแล้ว แปด เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double สิบ
อืม
ไม่นะ สวัสดีค่ะ เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย ตาฉันแล้ว Double สิบ ตาฉันแล้ว Double สอง ตาฉันแล้ว Double สิบสอง Double แปด เครื่องเติมน้ำทำงาน ตาฉันแล้ว เก้า เลือกฟังก์ชันพิเศษ เปิดวาล์วน้ำ สร้างแลนด์มาร์ค แปด เย้ เจ๋งอ่ะฉันแล้ว เก้า ตาฉันแล้ว เก้า หก ตาฉันแล้ว เจ็ด แปด ตาฉันแล้ว ห้า สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง ห้า ตาฉันแล้ว Double สี่ เก้า ตาฉันแล้ว เลือกจุดหมายปลายทาง เก้า ตาฉันแล้ว ห้า สร้างแลนด์มาร์ค เก้า ตาฉันแล้ว
เลือกจุดหมายปลายทาง
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
ยึดพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค สี่ ตาฉันแล้ว double สอง
เลือกฟังก์ชันพิเศษ เปิดวาล์วน้ำ
สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีค่ะ